สวัสดีทุกๆท่านบน YouTube เลยนะคะ หวานก็กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของอันเล่อเป็นใครนะคะ แล้วก็อันหนิงนั้นรู้ความจริงเกี่ยวกับการล่มสลายของตระกูลตี้ในอันเล่อโฉมงามพลิกชะตามากแค่ไหนยังไงนะคะมาสำหรับในพล็อตละครนะคะ ตอนนี้ก็กำลังสนุกมากๆค่ะกับอันเล่อโฉมงามพลิกชะตานะคะ เรื่องนี้นำแสดงโดยคุณดินลบาแล้วก็คุณกงจินค่ะเนื้อเรื่องมีทั้งความโรแมนติกนะคะสนุกสนานมีทั้งเรื่องราวของการสืบสวนความลับนะคะ แล้วก็การที่นางเอกของพวกเราพร้อม tag team นะคะกับลั่วหมิงซีที่จะจัดการนะคะโค่นอำนาจของคนที่มีส่วนกับเบื้องหลังนะคะของการ ฆ่าล้างโคตรนะคะก้าวชั่วโคตรของตระกูลตี้ค่ะ ซึ่งเนื้อเรื่องก็กำลังตื่นเต้นมากไปเรื่อยๆ แล้วก็นางเอกของพวกเราต้องเอาตัวนะคะมาอยู่ใกล้ๆกับท่านรัชทายาทหานเย่นี่แหละค่ะ งานของนางถึงจะสำเร็จได้ดีนะคะ นางรอมา10 ปีแล้วค่ะ10 ปีแค้นนี้ไม่สายนะคะแล้ววิธีการที่นางเข้ามานะคะก็คือ นางมาบอกว่าเดี๋ยวนางให้ลูกเรือเลยนะคะ 30,000 คนเป็นสินสอดในการที่จะมารับตำแหน่งพระชายาของหานเย่และณตอนนี้นะคะด้วยความที่หานเย่นั้นถึงอายุแบบเลยอายุที่ต้องแต่งงานมาเยอะแล้วสำหรับรัชทายาทนะคะก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันขึ้นแล้วก็เอาละก็ทางด้านของนางเอกของพวกเราก็เลยให้ฮ่องเต้นะคะ จัดการแบบนี้เลยในเมื่อหานเย่ยังลืมตี้จือหยวนไม่ได้ก็ให้ตี้จือหยวนนั้นมาเข้าร่วมงานคัดเลือกนะคะ งานคัดเลือกตัวของพระชายาค่ะซึ่งจะเป็นหูหยินนะคะของทางรัชทายาทนี่แหละลงมาเลยแล้วก็เปิดโอกาสให้กับทางด้านของสาวงามคนอื่นๆด้วยนะคะซึ่งอันเลอร์ก็ไม่ลืมค่ะตัวของนางเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะเหตุผลที่อันเลอร์เข้าหารัชทายาทหานเย่ของพวกเรานั้นก็นี่แหละค่ะเพื่อที่จะเข้าสู่ราชสำนักให้ได้เข้าใกล้ฮ่องเต้ให้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะมาล้างแค้นให้กับตระกูลตี้ค่ะสำหรับความพินาศของตระกูลตี้นั้นมันต้องได้รับการชดใช้นะคะแล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นถามว่าอันเลอร์นั้นได้รู้ไหมว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรนะคะอันเลอร์นั้นไม่รู้เลยค่ะเพื่อนๆอันเลอร์นั้นเห็นตอนที่ผลมันเกิดแล้วก็คือต้องประหารเก้าชั่วโคตรของตระกูลตี้นะคะเมื่อตระกูลตี้ของนางนั้นถูกทำลายเนี่ยนางก็ยังคงเด็กอยู่เลยแต่ว่าก็โชคดีนะคะที่อันเลอร์ก็มีผู้ช่วยคนสำคัญอย่างคนแรกที่แบบคอยให้ความช่วยเหลือนางสุดๆเลยนะคะเป็นองครักษ์เคียงข้างนางไปส่งที่เขา ใต้ซานแล้วก็อยู่ที่นั่นด้วยพักหนึ่งก็คือลั่วหมิงซีนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็ได้ตำแหน่งใหญ่โตแล้วเนาะเป็นกรมอารักษ์เป็นอารักษ์ของกรมอาญานะคะเรียกได้ว่าก็หาอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นรายชื่อฆาตกรที่มีส่วนร่วมในการฆ่าตระกูลตี้ของนางเอกของพวกเราในตอนนั้นซึ่งนางเอกนั้นชื่อจริงๆก็คือตี้จื่อหยวนนะคะแล้ว คนแรกที่นางเอกต้องการแก้แค้นเราเห็นแล้วว่าคือกู้อินเหนียงนั่นแหละซึ่งจริงๆแล้วกู้อินเหนียงเป็นผู้ที่มีความภักดีกับฮ่องเต้องค์เนี้ยมากเลยฮ่องเต้ที่เป็นพ่อของพระเอกของพวกเรานะคะซึ่งความภักดีที่มีต่อฮ่องเต้ตระกูลหานทำให้กู้อินเหนียงนั้นเป็นผู้ที่ทรยศต่อพ่อของอันเลอร์ในตอนนั้นเลยล่ะค่ะตัวนี้ก็เลยต้องได้รับการที่กำจัดไปก่อนเพื่อนเลยนะคะณตอนนี้นะคะพล็อตเรื่องก็ดำเนินมาถึงการไปบรรเทาภัยพิบัติในจิงหนานแล้วค่ะจะมีเรื่องราวของ เขื่อนถล่มน้ำทะลักนะคะของแม่น้ำแยงซีนั่นแหละซึ่งทางด้านของ น้องชายนะคะของเมียของกู้อินเหนียงเนี่ยโอ้โหเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ที่จิงหนานนี่เลยนะคะเรียกได้ว่าการแก้แค้นของเหรินอันเลอร์เริ่มขึ้นโดยการใช้ไหวพริบของตัวเองนะคะแล้วก็คือนางกะไว้แล้วทุกอย่างเลยว่าการไปครั้งเนี้ยที่จิงหนานนะคะมันจะต้องมีขั้นตอนขบวนการเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นหันเย่ของพวกเรานะคะบางทีก็รู้สึกสงสารเขาเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนสนิทของเขาอย่างลั่วหมิงซีนะคะกับเหลินอันเลอร์เนี่ยร่วมมือกันก็ใช้เขาเป็นหมากนะคะจริงๆแล้วเราดูตามบทละครแล้วเราก็มีความรู้สึกสงสารพระเอกของพวกเราเหมือนกันแล้วก็พระเอกเวลาที่เขาสนใจเหลินอันเลอร์คือเขาก็มีใจให้จริงๆอ่ะแต่ว่าเหลินอันเลอร์เห็นไหมคะว่าพอนางแสดงละครจบแล้วหน้านางก็บึ้งยิ้มนางก็หุบทันทีนะคะก็ถือได้ว่าเห็นเขารางของความเป็นดราม่าแล้วค่ะทีนี้นะคะตี้จือหยวนหรือว่าเหลินอันเลอร์ของพวกเรานั้นน่ะ นางไม่รู้ความจริงเกี่ยวกับการที่ตระกูลตี้ต้องรับโทษ9ชั่วโคตรแบบนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยปรากฏนะคะการปรากฏตัวของอันหนิงซึ่งปรากฏตัวออกมาก็ได้เท่ดีนะคะแล้วก็นักแสดงก็มีความสวยงามน่ารักแล้วก็มีความเข้มแข็งดีนะคะตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะ <laughs> สำหรับตัวละครอันหนิงนะคะพอ มาเจอกันแล้วก็ได้ประมือกันแล้วก็กลายเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะเพราะว่ามันก็คงเหมือนกับมีแบบโชคชะตาเนาะแล้วก็เหตุผลที่อันหนิงไปลบอยู่ที่ซีเป่ยนะคะชายแดนตลอดเวลาก็เพราะว่านางนั้นรู้สึกผิดนะคะกับเพื่อนรักของนางก็คือตี้จือหยวนนั่นเองค่ะแล้วก็ตระกูลตี้ทั้งหมดรวมทั้งนะคะชีวิตของทหารถึง 80,000 นายนะคะนางก็เลยไปอยู่นะคะเป็นแม่ทัพลบดีกว่าค่ะไม่ยอมกลับมาเมืองหลวงนะคะไม่อยากจะให้ ให้อภัยพ่อนางแล้วดูนางพูดกับพ่อนะคะพ่อก็คือฮ่องเต้นั่นเองละค่ะทีนี้อันหนิงนะคะจริงๆแล้วนางอ่ะก็รู้บ้างแต่ก็ไม่ได้รู้เยอะอะไรเลยเพื่อนๆรู้เพียงแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเพราะว่าตอนนั้นนางก็ยังเด็กนะคะคือเหตุผลนะคะที่ตอนนั้นนางให้เหตุผลกับคนอื่นๆว่านางนั้นป่วยหนักมากๆเลยหลังจากที่ตระกูลตี้นั้นถูกฆ่าล้างโคตรไปแล้วนะคะพอหลังจากนั้นคือนางก็แบบว่านู่นเลยเดินทางไปซีเป่ยเลยนะคะกลายเป็นแม่ทัพหญิงค่ะกลายเป็นนายพลที่ยิ่งใหญ่อยู่แถวโน้นนะคะซึ่งนางรู้สึกผิดกับตี้จือหยวนตลอดเวลาแล้วก็ไปนะคะสู้รบรักษาดินแดนรักษาแผ่นดินนี้เพื่อนะคะเป็นตัวแทนเพื่อนของนางนั่นเองเพราะว่าแผ่นดินนี้ตระกูลตี้กับตระกูลหานนะคะก็คือท่านหานไทจู่นะคะซึ่งเป็นท่านปู่ของพระเอกแล้วก็ ท่านตี้เชิงเทียนนะคะซึ่งเป็นท่านป้าของนางเอกเนี่ยเป็นผู้ที่ร่วมมือร่วมใจกันนะคะบุกเบิกแล้วก็รวบรวมไอ้แคว้นเนี่ยขึ้นมาได้ค่ะอ๋อตอนนั้นที่นางบอกว่านางป่วยจัดก็เพราะว่านางไม่มีหน้าที่จะไปพบกับตี้จือหยวนนะคะณตอนนั้นนางก็เลยหลบอยู่ในพระราชวังนั่นแหละค่ะเมื่อเจ้าหญิงอันหนิงยังเด็กมากๆนะคะนางนั้นนะไปแอบค่ะไปแอบได้ยินอัครมเหสีนะคะฮองเฮาตอนนั้นน่ะคุยกับขันทีคนสนิทของตัวของฮองเฮาณตอนนั้นฮองเฮาตอนนั้นก็คือแม่ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันซึ่งเป็นพ่อของพระเอกของพวกเรานั่นแหละไปคุยกับไทเฮานะคะก็รู้ว่า นางนั้นใช้ตราหยกปลอมค่ะทำแบบว่าใช้ตราหยกปลอมทำราชองค์การปลอมเพื่อใส่ร้ายตระกูลตี้ค่ะเพื่อนๆนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้นางนั้นตื่นตระหนกแล้วก็แบบถึงขั้นจิตแบบ เรียกได้ว่าป่วยหนักไปเลยนะคะในที่สุดนั้นก็ออกจากเมืองหลวงไปเลยค่ะไปอยู่ซีเป่ยดีกว่านะคะซึ่งอันหนิงนั้นรู้ว่าจักรพรรดิเจียชางพ่อของนางเนี่ยก็รู้เช่นกันนะคะแล้วก็เหตุผลที่เขาอนุญาตให้อันหนิงไปก็เพราะจุดนี้แหละค่ะเพราะเขารู้ว่าลูกสาวเขารู้เรื่องนี้นะคะทีนี้ถ้าถามถึงความเลวว่าใครเลวกว่ากันนะคะความโหดร้ายที่มีอยู่ในจิตใจนะคะของไทเฮากับของฮ่องเต้แม่ลูกคู่นี้ใครเลวร้ายกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องบอกได้เลยค่ะว่าฮ่องเต้นั้นเลวร้ายกว่านะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยๆตามไปนะคะเดี๋ยวรอบทละครนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาขยายความในจุดที่น่าสนใจที่เป็นประเด็นอยู่ในละครที่เราดูกันนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าศัตรูนะคะของนางเอกของพวกเราแข็งแกร่งมากๆค่ะนั่นก็คือไทเฮากับฮ่องเต้องค์ปัจจุบันนั่นเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะและส่วนอันหนิงนั้นนะคะก็รู้ความลับแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นยังไม่ได้รู้ทั้งหมดค่ะแค่รู้แค่เล็กน้อยนางก็ไข้แตกป่วยสุดๆแล้วก็ระอายใจกับเพื่อนรักสุดๆแล้วนะคะถ้านางรู้ทั้งหมดนะคะก็เหมือนกับที่เราเห็นนั่นแหละนางยอมตายซะดีกว่าค่ะก็ไป สู้รบนะคะในศึกแล้วก็แบบตายแบบกล้าหาญน่ะเป็นแม่ทัพที่ตายในสนามรบนะคะสำหรับจุดจบของอันหนิงเพื่อนรักนะคะเพื่อนรักสุดๆเพียงคนเดียวของตี้จือหยวนก็คือนางเอกของพวกเรานั่นเองค่ะฉากนี้ก็พวกเราเตรียมตัวนะคะตับไตร้องไห้แน่ๆขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพดีๆเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ